สงสัยว่าเขาสองคนกำลังจีบกันอยู่นะคะ เราไม่ควรเข้าไปยุ่ง พูดอะไรอะ No way stay no <laughs> สวัสดีทุกท่านเลยนะ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Roblox กันนั่นเองนะ แล้วก็วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่น map นี่เลย เมืองไทยนั่นเองนะคะ map เมืองไทยนะ หรือชื่อภาษาอังกฤษคือ City Thailand นั่นเอง จะบอกว่า map นี้ก็มีมานานแล้วนะคะ ตั้งแต่โอ้โหปี สองพันสิบเก้า จนตอนนี้จะเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้ว แต่ว่าที่ได้กลับเข้ามาเล่นใหม่เพราะว่ามันมีการอัปเดตนั่นเองนะคะทุกคน <laughs> มีการอัปเดตใหม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องเข้ามาอัปเดต map กันนิดนึงนะคะว่า map คนไทยสร้างใน map ที่ชื่อว่าเมืองไทยเนี่ยมันมีการอัปเดตอะไรบ้าง โอ้โห โอเค เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูไปเล่นแล้วก็ไปอัปเดตพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปกันโลด เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ใน map City Thailand เรียบร้อยแล้วนะคะ พอเข้ามาเนี่ย มันก็จะถามเราว่าคุณต้องการจะปิดเสียงเพลงในเกมหรือไม่นะคะ เราก็ต้องตอบว่า yes นั่นเองนะคะ เพื่อเป็นการเขาเรียกว่าอะไร เงียบสนอหู <laughs> เพื่อเป็นการเงียบหูนิดนึงนะคะ แล้วนี่อะไรเนี่ย What that ปวกเหรอ นี่คือตัวปวกนะ <laughs> ปวกก็มา เฮ้ย ปวกกินไม้ทุกคน อะไรอะ <laughs> ปวกกินไม้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปสำรวจ map กันดีกว่า เอ่อ อันนี้คืออะไรเนี่ย วี ไอ พี room นะคะ ก็อารมณ์ประมาณว่าถ้าเกิดเราจะเข้าไปในห้องเนี้ยนะคะ เราต้องซื้อ วี ไอ พี นั่นเองในราคา แปดสิบ Robux มันก็จะมีของอะไรให้เรามากมายนะคะ จากการที่พี่นิวส่องกระจกดูแล้วเนี่ย โอ้โห ก็จะมี โอ้โห คนนั้นเข้าไปได้ด้วย โอ้โห เดี๋ยวนะ ตาคนนี้มี วี ไอ พี นะคะ ดูการแต่งตัวก็รู้แล้วว่ารวยนะคะ เนี่ย สุดยอดนะ มันก็จะมีของให้เราแบบว่าเป็น item พิเศษนั่นเอง ตรงนี้มันก็จะบอกเรานะว่าในแบบนี้เนี่ยมีอะไรอัปเดตขึ้นมาบ้างนะคะเอ่ออัปเดตเป็นเอ่อ boat shop นะ หรือว่าสถานที่ขี่เรือ นี่ค่ะ แล้วก็เอ่อ Skull Island นะคะ เป็นเกาะแห่งกระดูกนั่นเอง ว้าว มีตู้โทรศัพท์ด้วย สุดยอด อุ้ย เดี๋ยวนะ สามารถมีท่าทางการโทรได้ด้วยนะคะ นี่คือพี่นิวกำลังคุยโทรศัพท์อยู่นะ What that <laughs> อะไรเนี่ย ห้ามทิ้งขยะ โอ้โห ป้ายเบลเลอร์เลย โอเค ตอนนี้เราคุยเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทำการสำรวจ map กันต่อเลย อะไรอะน้ำมะนาวนางนาค โอ้โห เดี๋ยว ไม่ได้เข้ามานาน มีน้ำมะนาวนางนาคด้วยนะคะ สุดยอด เออ แล้วนี่คืออะไร นางนาคอุ้มลูกอยู่ แล้วลูกทำอะไร เออเดี๋ยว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 ลูก เออ นี่มันช้างน้อยนี่ แล้ว แล้วคือลูก เออ ทุกคน เดี๋ยวนะ สาบานว่ามันคือน้ำมะนาว แล้วลูกเนี่ย คือแบบว่า ไอแดงเนี่ย ลูกนางนาคชื่อไอแดงใช่ไหมกำลังฉี่ใส่แก้วน้ำมะนาว เออเดี๋ยวนะ แบบนี้ใครจะกล้าซื้อกิน สาบานว่านั่นคือน้ำมะนาวโอ้ my god ตอนแรกว่าจะซื้อกินนะตอนนี้ไม่ซื้อแล้วดีกว่านะโอ้มีน้อง เอฟ ซี เข้ามาร่วมเล่นด้วยนะคะสวัสดีเลยสวัสดีเลยสวัสดีเลยเอาแหละเดี๋ยวเราไปสำรวจกันต่อดีกว่านะนี่เลยทุกคนจะเห็นว่าเอ่อหิมะตกนะใน City Thailand เป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากเลยแค่ลูกเห็บตกก็สุดยอดแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามันมีการอัปเดตตรงไหนนะจำได้ว่าร้านนี้มีมานานแล้วนะเป็นร้านขายดอกไม้นะทุกคนบางอันก็เป็นอันเก่านะคะเป็นสระน้ำแบบเป็นดอกบัวทุกคนเนี่ยกระโดดลงได้ด้วยนะคะมีดอกบงดอกบัว เดี๋ยวเราลองว่ายข้ามไปฝั่งนู้นดูว่ามีอะไรอุ๊ยอะไรอะ เจอตัวปวกอีกแล้ว นี่คือตัวปวกนะเนี่ยมาผิงไฟอยู่ตรงนี้นะคะเอาละเดี๋ยวเราไปกันต่ออุ้ยนะมีแบบว่าตกปลาด้วยเหรอโอ้โหอัปเดตใหม่ตกปลาเลยนะมีปลาคาร์ฟนะคะ ปลาสุภาพปลาสุภาพปลาคาร์ฟอยู่ในบ่อ เดี๋ยวนะตกปลายังไงอะต้องไปซื้อเบ็ดที่ไหน เดี๋ยวนะเราต้องไปหาซื้อเบ็ดก่อนนะคะตรงนี้มีอะไรบอสแดดเเขากำลังคุยอะไรกันเนี่ยอุ้ยท่าทางหน้าตาอนิโมะไม่อนิโมะ ท่าทางหน้าตาแบบว่าดูอนิเมะมากเลยนะคะน่ารักกำลังจีบกันอยู่เหรอ พูดอะไรอ่ะเดี๋ยวนะ อุ้ยมีเอฟเฟกต์หัวใจด้วยน่ารักทีเดียว เขาสองคนกำลังจีบกันอยู่เหรอ โอ้น่ารักทีเดียวนะคะมีเครื่องหมาย question mark นะว่าอะไรอ่ะมายุ่งอะไรกับพวกฉันประมาณนี้นะคะสงสัยว่าเขาสองคนกำลังจีบกันอยู่นะคะเราไม่ควรเข้าไปยุ่งพูดอะไรอ่ะ no way stay no <laughs> ตูดตูดนะคะทุกคนจงอ่านเองแล้วกันนะคะอะไร <laughs> คนนี้บอกไปตายเลยโดดไป <laughs> เดี๋ยว นี่เขาคุยอะไรกันเนี่ยฮะ โอ้แล้วเดี๋ยวนะคนนี้พูดอะไรเนี่ยตกหลุมรักอะไรเนี่ยตกหลุมตกตกหลุมตกหลุมโอ้อะไรเนี่ยเหมือนกับว่าเขาสองคนไม่ได้จีบกันแล้วนะคะเขาสองคนทะเลาะกันนะทุกคนเพราะฉะนั้นอ้าวเฮ้ยผู้หญิงโดดไปแล้ว <laughs> ผู้หญิงโดดหนีไปเลยนะคะเออนะก็ฮาดีอ่ะเดี๋ยวเราลงไปด้านล่างดีกว่าฮึบโอ้โหชีวิตจริงอย่าโดดเด้อตายแน่ตอนนี้นะคะเราโดดมาด้านล่างแล้วนะคะก็อุ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยตรงนี้อัปเดตใหม่เปล่าเป็นบ้านทรงไทยนะคะ สุดยอดอุ้ยอัปเดตใหม่ คืออะไรอุ้ยนอนเปได้ด้วย สุดยอดเลยอะสามารถนอนเปได้ด้วยนะคะดูดิเปแกว่งไปแกว่งมาเออดีนะทำเหมือนดีนะทุกคนอารมณ์แบบสไตล์บ้านๆนะคะนอนเปไปก็มองดูหิมะตกไปโอ้โหสาบานว่าอยู่เมืองไทยมีหิมะตกนะอุ้ยอะไรอะข้างในสามารถเข้าไปได้ด้วยนะคะ นอนได้ไหมเอ่อนอนไม่ได้นะคะ แต่ว่าก็สไตล์แบบบ้านทรงไทยๆอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อโต๊ะเครื่องแป้งนะคะแล้วมีอะไรอีกโอ้โห สุดยอด สุดยอดใต้ถุนบ้านเป็นเอ่อหิมะนะคะเฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ ก้อนกลมๆนี้คืออะไรทุกคนคืออะไรอ๋อมีการ add friend ไม่ใช่นะ อันนี้คืออะไรอุ้ยว่าจะบ้าเอ้ยนางนาคมะนาวมันคือมะนาวนะคะมีมือยาวๆอ่าไม่ใช่ดูใหม่ไม่ใช่ดูใหม่เดี๋ยวนะถ้าเกิดเราคลิกเนี่ยมันจะมีมือนางนาคนะคะเป็นมือโผล่มาเก็บลูกมะนาวอ้าวเดี๋ยวนะเมื่อกี้เห็นคาตาเลยโอ้โห น่ากลัวมากเอ้าไม่มาแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปที่ boat shop กันละกันมีอะไรขายอ๋อมีเรือขายนะทุกคนเอ่อถ้าเกิดเป็น วี ไอ พี นะคะ วี ไอ พี ก็อย่างที่บอกว่าต้องซื้อในราคา แปดสิบ Robux คุณก็จะได้เรือเป็ดไปแล้วก็มีเรือยูนิคอร์นด้วยนะตอนนี้เราไม่ได้เป็น วี ไอ พี แต่อย่างใดแต่ว่าพี่นิวจะซื้อเป็น yellow เออ yellow แต่ว่าพี่นิวจะซื้อเป็น yellow boat นะคลิกซื้อไปแล้วอ่ะอ่าตอนนี้พี่นิวซื้อเรือมานะคะแต่ว่าไม่รู้ว่าจะเอาเรือออกมายังไงหรือว่าตรงนี้เดี๋ยวนะตรงนี้มันก็คือท่าเรือนี่ แล้วทำไมเราเดี๋ยวนะเอาเรือออกมาไม่ได้เห็นเขาบอกว่ามีการอัปเดตเป็นเกาะเอ่อเกาะกระดูกนะคะเกาะโครงกระดูกแต่ไม่รู้อยู่ตรงไหน เดี๋ยวนะเราต้องไปที่เกาะโครงกระดูกแล้วกันนะทุกคนอันนี้คืออะไรสไลเดอร์เหรอ ว่า มีสไลเดอร์ตรงนี้ด้วยนะคะจะบอกว่าที่เราเดินบนน้ำได้ก็เพราะว่าหิมะมันตกนะคะทุกอย่างเลยแบบกลายเป็นน้ำแข็งหมดเลยนะทุกคนดูดิมันแบบโอ้โหสุดยอดมากเลยเราสามารถเดินบนเอ่อทะเลได้นะเอ่อเหมือนกับว่าเรามาเจออะไรก็ไม่รู้เนี่ยเป็นแพนะเดี๋ยวลองเข้าไปในแพก่อนละกันโอ้เป็นการตกปลานะคะใช่ไหมอ๋อนี่ไง เบ็ดตกปลาอยู่นี่นี่เองนะทุกคนนี่ fishing fishing อ่ามานั่งตกปลาก่อนละกันนะคะ เบิบตกยังอ่ะเอาไว้ตกยังไง เดี๋ยว ตกปลาดิอ๋อนี่ไงอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว เหวี่ยงไปพร้อมเบ็ดเลยนะคะอ่าได้ปลามาหนึ่งตัวเนี่ยโอ้โห ตกปลาโดยการยืนในน้ำก็ได้นะคะโอ้ my god ทุกคนพี่นิวว่าเราเจอเกาะกระดูกแล้วนะคะโอ้โห หัวเราะเป็นซานตาคลอสเลยนะคะนี่เลยเราเจอเกาะกระดูกแล้วมันสุดยอดมากอะไรกันเนี่ยเฮ้ยนี่มันเกาะไดโนเสาร์วะเนี่ยดูดิ เหมือนกับว่าเป็นแบบว่าเกาะดึกดำบรรพ์เลยนะคะเนี่ยมีแบบว่าโครงกระดูกไดโนเสาร์ด้วยโอ้โห สุดยอดนะดูดิเออรู้สึกว่ามันจะมีคล้ายๆเสียมนะขายด้วยอ่ะลองดู เนี่ยแสดงว่ามันมีการขุดสมบัติเหรอเฮ้ยอันนี้คืออะไรสมบัติปะ เฮ้ยสมบัติทุกคนเราเจอสมบัติแล้วได้อะไรอ่ะอ้าว ไม่เห็นได้อะไรเลยอ๋อแสดงว่าบางอันมันก็หลอกนะคะเนี่ยถ้าเกิดเป็นทรายนูนๆขึ้นมาแบบเนี้ยเราควรขุดนะคะอุ้ยได้สมบัติมาหนึ่งอันแล้วโอ้ยสุดยอดจะบอกว่าบนเกาะนี้มีสมบัติห้าสิบกล่องนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องไปทำการขุดหาสมบัติกันต่อนี่คืออะไรน้ำตกน้ำตกก็มานะคะเดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนแล้วกันว้ายภูเขาไฟ ภูเขาไฟก็มานะทุกคน ตรงนี้ก็มีแอ่งน้ำนะคะ อารมณ์เหมือนเป็นน้ำตกนะทุกคนอุ้ย น้ำใสไหลเย็น โอ้โห สุดยอด สุดยอดเลย โอ้ยเดี๋ยว <laughs> เป็นน้ำไหลแบบนี้นะคะ อ่า เดี๋ยวเราไปขุดสมบัติกันต่อดีกว่า นี่ค่ะ มันก็จะมีแบบว่าเป็นทรายนูนๆขึ้นมาแบบนี้นะคะ เราสามารถขุดหาสมบัติได้ บางอันก็ไม่มีนะทุกคน บางอันก็จะเป็นแบบว่างเปล่า อันนี้คืออะไรมีป่ะ อ่า ถ้ามีมันก็จะขึ้นมาเป็นสองแบบนี้นะคะ แต่จะบอกว่าบนเกาะนี้นะคะ หิมะไม่ตกนะ สังเกตว่าทุกคนว่าบนเกาะเนี้ย หิมะไม่ตกนั่นเองนะคะ เดี๋ยวนะ ขุดไม่ถูกเด้อ ต้องขุดด้านนี้ <laughs> มาดูกันว่านี้มีป่ะคะ อ่า อันนี้ไม่มี โอ้โห จะบอกว่าสมบัตินี่หายากเหลือเกินนะคะ มาลุ้นอันนี้กันว่าจะมีหรือไม่นะคะ เราต้องขุดให้แบบว่าเจอด้วยนะ อันนี้ก็ไม่มีนะคะ โอ้โห เดี๋ยวนะ มาลุ้นอันนี้กันว่าจะมีหรือไม่ มีไหมคะ มีหรือไม่ มี อ๋อ อันนี้มีนะทุกคน ตอนนี้เราได้มาห้ากล่องแล้วนะ เอาล่ะ ตอนนี้เราก็มาขุดสมบัติอยู่ที่เกาะกระดูกนะคะ เดี๋ยวเราขอกลับไปที่เกาะชาวบ้านก่อนละกัน อ่ะ วาร์ปไปเลยนะคะ วืบ โอเค เรียบร้อย อุ้ย มาแบบนอนมาเลยนะทุกคน อ่ะ และตรงนี้คือการเอาสมบัติมาขาย หนึ่งสมบัติได้สี่สิบบาทนะคะ ตอนนี้เราได้มาห้าสมบัติ ขายยังไง อ้าว อย่าบอกนะว่าขายไปแล้ว อ๋อ คือแบบว่าเป็นการซื้อขายกันไปแล้วนะคะ แล้วตังคงมาอยู่ข้างในนี้แล้วล่ะทุกคน เอาเฮ้ยเดี๋ยวนะ <laughs> เป็นการขายสมบัติแบบที่ไม่รู้ตัวเลยนะคะ ก็ละค่ะวันนี้พี่นิวได้พาทุกคนเนี่ยเข้ามาอัปเดตใน map City Thailand นะ หรือว่า map เมืองไทย ซึ่งมีการอัปเดตนั่นเองนะคะ โอ้โห จะบอกว่าใน map นี้มีการอัปเดตขึ้นมาแล้ว ก็อยากให้ทุกคนเข้ามาเล่นกันนะคะ เพราะว่ามันสนุกทีเดียว แถมแบบว่ามีหิมะตกในเมืองไทยด้วยนะคะ Amazing ปะล่ะเนี่ย สามารถเดินบนน้ำได้ด้วยนะคะ มีที่ไหนมีที่นี่ที่เดียวนะคะ สามารถเดินบนน้ำได้ด้วย เอาละค่ะวันนี้พี่นิวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะ พบกันใหม่ครั้งหน้าว่าจะมาเล่นแบบอะไร ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บเฮ้ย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 ตรงนี้มีการไต่หน้าผาด้วยเหรอ เพิ่งรู้ โอ้โห มีมานานหรือยังเนี่ย เฮ้ย เป็นการแบบว่าไต่หน้าผานะคะ อะไรเนย เอ้าไดโนเสาร์ เฮ้ย ไดโนเสาร์ก็มา เฮ้ย ชุดน่ารัก อ่า เป็นการไต่ขึ้นไปนะคะ สุดยอด โอ้โห เป็นการออกกำลังกาย แต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าหนาวมากเลยนะ ทำไมมันหนาวขนาดนี้ จะไม่หนาวได้ไง หิมะตกขนาดนี้ เฮ้ย นาย นายหนาวป่ะ ฉันไม่หนาวหรอก ทำไมอ่ะ ก็เพราะว่าฉันใส่ชุดไดโนเสาร์ไง ว่าแต่ฉันขอยืมชุดไดโนเสาร์นายได้ไหมอ่ะ คือแบบมันดูอุ่นเหลือเกินนะ มาดูดิ รวมร่างกันดีกว่า